เรื่องกองสลากพลัสเรื่องการโฆษณาอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
พร้อมนะครับ
พลตรีคะเรื่องกองสลากพลัสกับการโฆษณาอย่างเงี้ยดูเหมือนกับว่าการโฆษณาเนี่ยรวมทั้งสื่อรัฐแล้วก็ภาคเอกชนอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะทำได้เหรอคะเราจะมีมาตรการในการควบคุมแล้วก็ดูแลต่อไป
คือในเรื่องของ โฆษณาตรงนี้นะครับ ทางกสทช.ต้องเป็นคนดูนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่ผมรับผิดชอบเนี่ยกรณีของช่อง 9 สมทเนี่ย เมื่อวานผมก็ได้หารือกับทางท่านรักษาการ MD แล้วนะครับว่า ขอให้ทางฝ่ายกฎหมายนะครับ ไปดูนะครับว่า มันสามารถที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ผมได้กำชับไปแล้วนะครับว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าในวันนี้ก็คงจะมีรายงานขึ้นมานะครับ เพราะว่า เมื่อวานเองเนี่ยผมดูช่อง 9 ดูฟุตบอลเนี่ยนะครับก็มีโฆษณาของสลากพลัสอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็บอกแล้วว่าทุกอย่างต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับครับ
แล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้กับอดีตก็อาจจะไม่ต้องมีผลย้อนหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ เรื่องนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าประเด็นปัญหาของกองสลากพลัสเนี่ยก็ เริ่มมีการดำเนินการถูกไหมครับ มีการดำเนินการ แจ้งความดำเนินคดีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วในเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะ จำหน่ายให้ราคา 80 บาทนะครับ ซึ่ง การแก้ปัญหาสลากทั้งระบบเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะครับ และก็วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์นะครับ และก็ กองสลากเองก็มีการดำเนินการสลาก ออนไลน์ทำแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งก็มีการดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ แต่พอมีกรณีปัญหาของสลากพลัสเนี่ย รัฐบาลเองก็เร่งดำเนินการแก้ไขนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบหลายฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจกองสลากหรือสรรพากรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่า ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับครับ
หลังจากหารือกับช่อง 9แล้วอาจจะต้องมีการระงับในส่วนของแผนหรือสัญญาที่ทำกับช่อง 9ไว้ก่อนไหมคะเบื้องต้น
ผมว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ เราต้องไปดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจนะครับว่าในส่วนที่คนที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ย มันน่าจะเป็นกสทช.นะครับ เพราะฉะนั้นการ ระงับหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการประสานงานกันนะครับครับ
ดูสถานการณ์การเมืองช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเห็นนายกรัฐมนตรีก็ออกมา พูดในส่วนของสิทธิ์ว่าให้มีการยังไม่ได้ให้ความชัดเจนว่าจะให้ย้ายพรรค
คือเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับว่าในส่วนของ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ที่มีข้อมูลอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าการยุบสภาผมบอก หลายครั้งนะครับว่ามันน่าจะเกิดหลังจากที่ ปิดสมัยประชุมสภาไปแล้วนะครับสภานี้ปิดสมัยประชุมเนี่ยวันที่ 28 กุมภานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลไกการยุบสภาผมโดยส่วนตัวผมมองว่าคงหลังจากนั้นนะครับแต่ว่ามีการยุบสภาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า จะต้อง เปิดโอกาสให้กับสสได้ย้ายพรรคตามที่เขาต้องการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงเป็นไปตามนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ สถานการณ์ทางการเมืองในวันนี้เนี่ยก็ ผมคิดว่าบรรยากาศก็คึกคักนะครับแต่ว่า ผมอยากจะให้ มันเป็นการเมืองรูปแบบใหม่นะครับคือไม่อยากจะให้ ใช้วาทกรรมหรือการโจมตีไปมาเนี่ย คือบางครั้งแล้วผมมองว่าการเมืองมันน่าจะ สร้างสรรค์กว่านี้นะครับไม่ควรที่จะไป โจมตีหรือด้อยค่าควรที่จะนำเสนอนโยบายและก็แข่งกันดีกว่านะครับไม่ควรจะไปบอกว่า คนนี้ต้องกลับไปเลี้ยงหลานคนนี้ต้องกลับบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การที่ใครจะกลับบ้านก็กลับได้หมดนะฮะไม่ได้มีใครห้ามเลยนะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมกำลังจะมองว่า ควรที่จะเน้นในเรื่องของนโยบายมากกว่านะครับครับ
มีการไปดูฤกษ์ที่ว่าจะ ยุบไหมคะเมื่อวานที่เขาบอก
ผมคิดว่ามัน คงไม่จริงนะฮะ คือ ผู้นำฝ่ายค้านท่านอาจจะ อยากเป็นหมอดูหมอเดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า มันคง คือสังคมไทยนะครับก็ไกลจะดูฤกษ์ดูยามก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยฝ่ายค้านเองก็คงดูมาฝ่ายรัฐบาลก็ดูมาตัวผมเองเนี่ยก็ เสาร์อาทิตย์ผมก็ไปไหว้พระมานะครับยังขอพรให้ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสังคมไทยอ่ะมัน ไม่ควรเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้มาดิสเครดิตหรือว่าโจมตีกันนะครับมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับครับ ผม ก็ไปไหว้พระที่หลวงพระบางมานะครับก็ ขอพรให้ท่านนายกและครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็ ให้ท่านเนี่ยกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนผม ขอพรประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็ว่าอยู่ว่าช่องเก้าโฆษณาเนี่ยมีผลกับในการขาย
คือไม่เขา เพราะว่า เขาทำมา ก่อนที่จะมีการ เขาก็ทำได้ แต่พอ มีค
ปุ๊บมันก็ต้อง เช้าตัวมาตัวนี้โดนแดดได้ อีกตัวไม่สู้แดด